สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2แฟนเพจด้วยนะครับวันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีรองเท้ารีวิวกันแบบต่อเนื่องเลยสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Mizuno Alpha นะครับล่าสุดเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับผมเองรีวิวเจ้าตัวรองเท้า Mizuno สีเปิดตัวสีแรกก็คือสีขาวนะครับ รีวิวกันแบบเต็มๆจุกๆไป 20 กว่านาทีนะครับรีวิวกันแบบทุกส่วนของเจ้าตัวรองเท้าคู่นั้นให้เห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้จะรีวิวต่อเนื่องกันต่อเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Mizuno Alpha คู่สีดำคู่นี้บอกได้เลยว่าใครที่ชอบรองเท้าสีดำนะคู่นี้ไม่ควรพลาดเลยจริงๆเพราะว่าสีของมันสวยมากๆสวยแบบสวยสวย สวยไม่จกตาสวยตรงปกสวยแบบ 100% สวยแบบอภินิหารสวยจริงๆนะครับสำหรับสีดำคู่นี้ผมไม่ได้อวยนะแต่ผมพูดจริงๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้มันจะสวยอย่างที่ผมบอกไหมนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรีวิวเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้กันแบบยาวๆเต็มๆนะครับก็ขอฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube ตอนนี้นะครับเข้ามาแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับเวลามีรองเท้าคู่ไหนใหม่ๆเข้ามารีวิวก็จะได้แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับคราวนี้เรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Mizuno Alpha นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าก่อนหน้านี้เมื่อ2วัน3วันที่ผ่านมานะครับผมเองรีวิวตัวสีขาวเป็นสีที่เปิดตัวสีแรกนะครับของเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ในคลิปที่แล้วผมไม่ได้บอกไปนะก็บอกไปตอนนี้ก็แล้วกันคือเจ้าตัวสีขาวนะครับเป็นสีแรกที่เปิดตัวนะครับคือตัวรองเท้า Mizuno Alpha นะครับสีเปิดตัวสีแรกเลยก็คือสีขาวที่รีวิวไปนะครับตอนนี้นะครับเมื่อด้านหนึ่งมีสีขาวแล้วอีกด้านหนึ่งต้องมีสีดำด้วยนะครับก็เลยเอาสีดำมารีวิวแบบจุกๆเต็มๆให้ดูกันเลยนะครับมาเรามาดูกันเลยว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ พูดก่อนเลยว่าตัวเทคโนโลยีต่างๆของเจ้าตัวรองเท้าสีขาวนะครับเหมือนกับตัวสีดำทั้งหมดเลยนะครับใครที่อยากจะดูแบบเทคโนโลยีต่างๆแบบจัดเต็มผมถอดเชือกรองเท้าดูด้านในเชือกดูอะไรต่างๆนะครับดูได้ตัวสีขาวเลยนะครับวันนี้ผมขอรีวิวเจ้าตัวสีดำแบบ เร็วๆนิดนึงนะครับจะได้ไม่ยืดเยื้อก็แล้วกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับจะเป็นสีดำนะครับแต่สีดำของเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้ถ้ามันโดนแสงตอนนี้ผมเปิดไฟด้านบนนะครับเป็นไฟนีออนอยู่เมื่อมันโดนแสงนะครับสีของมันจะเป็นประมาณนี้เลยจริงๆมันจะเป็นสีลุ้งแบบนี้สีเงาเงาสีแบบสีลุ้งแบบนี้จริงๆเวลาโดนแสงนะนี่ สวยไหมถ้ามองดูอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเป็นสีดำธรรมดาใช่ไหมเนี่ยเป็นสีดำธรรมดาแต่ถ้ามันโดนแสงเมื่อไหร่คือสีของมันจะเป็นสีลุ้งเงาเงา แบบนี้จริงๆคือสีสวยมากๆสีไม่จกตาเลยจริงๆสินค้าที่นำมารีวิวตอนนี้ที่เห็นณเวลานี้นะครับเป็นสินค้าไม่ใช่ของแท้ย้ำว่าไม่ใช่ของแท้ 100% ไม่ใช่ของแท้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วเข้าใจว่าเป็นของแท้กระผมเองขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสินค้าตัวนี้ใครอยากจะได้อยากจะสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับมีไซส์ 38 ถึง 45 นะครับ ราคาเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับเพราะว่าในช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลาราคาก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางช่วงเวลาผมก็จะจัดโปรโมชั่นในบางช่วงเวลาก็ไม่ได้จัดโปรโมชั่นนะครับส่วนราคาลองไปถามดูนะครับแต่ตัวนี้บอกเลยว่าสวยตรงปกใครที่สั่งซื้อสินค้ามาได้สินค้าตามที่รีวิวแบบ 1,000,000%นะครับ คราวนี้เรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับก็เป็นตัวรองเท้าที่เป็นตัว upper สีดำเวลาโดนแสงก็จะเป็นแสงเงาเงา เหมือนกับสีน้ำมันเลยนะเหมือนกับสีน้ำมันเลยนะครับเนี่ย เหมือนเลยนะครับเหมือนเปี้ยๆเลยเนี่ยเวลาโดนแสงก็จะเป็นแสงแบบนี้นะครับแต่ตัว upper สีหลักๆถ้าดูแล้วก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์บริเวณข้างเท้าด้านในนะครับข้างเท้าด้านในแล้วก็ข้างเท้าด้านนอกนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นลักษณะลายเส้นสี ดำนะครับลายเส้น สีแดงนะครับลายเส้นเหมือนกับเป็นสีแดงแต่เป็นลักษณะของสีแดงเลือดนกนะครับสีแดงเข้มนะครับ แล้วก็มีลายเส้นสีฟ้าขีดด้วยนะครับเส้นขอบจะเป็นเส้นขอบสีขาวนะครับแล้วก็จะมีเส้นขอบสีแดงนะครับอยู่ด้วยนะครับนี่ สัญลักษณ์ข้างเท้าด้านนอกแล้วก็ข้างเท้าด้านในจะเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้คือ สัญลักษณ์ของมันนะครับส่วนตัว upper นะครับวัสดุหลักๆที่นำมาใช้ในการทำตัว upper ก็คือ ตัว upper จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ3ชั้นของตัว upper นะครับชั้นแรกก็คือจะเป็น วัสดุที่เรียกว่าหนังแก้วนะครับถ้ามองกันดูบริเวณลิ้นรองเท้านะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นสีใสๆนะครับแล้วก็เป็นสีลุ้งๆแบบนี้นะครับจะเป็นหนังแก้วนะครับไม่ใช่พลาสติกนะถ้าเป็นพลาสติกมันคือจะเป็นพลาสติกใสที่มีความแข็งแล้วก็มันจะคมๆใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นหนังแก้วนะครับเอามือดีด มันก็จะไม่บาดมือนะครับมันจะเป็นหนังแก้วนะครับ เคลือบไว้หุ้มไว้ดีกว่า หุ้มไว้บริเวณตัว upper ชั้นด้านนอกนะครับ ส่วนชั้นต่อมาจะมีชื่อเทคโนโลยีที่เรียกว่า Engineering Fit Woven นะครับ เป็น upper ที่เป็นวัสดุผ้านะครับ เป็นลักษณะของผ้าที่เสริมด้วยฟองน้ำนะครับ ถ้ามองกันดูแบบนี้สีดำๆตรงนี้มันจะมองได้ยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเอามือกดดูเราจะรู้สึกว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนกับผ้านุ่มๆนะครับเนี่ยเอามือกดดู มันจะเป็นผ้าเหมือนกับผ้านุ่มๆนะครับเนี่ย upper นะครับ แต่ถ้าเรามาดูบริเวณลิ้นรองเท้านะครับ มันจะมีเป็น นี่ มันจะเป็นผ้าแบบนี้นะครับนี่ เนี่ยเป็นผ้าแบบนี้นะครับ อยู่ตัว upper ในส่วนที่เป็นลิ้นรองเท้านะครับ ในส่วนที่เป็นลิ้นรองเท้า เพราะว่าทำไมถึงรู้ เพราะว่าตัว upper ส่วนที่เป็นลิ้นรองเท้ากับตัว upper ในส่วนที่เป็นตัวรองเท้านะครับ จะมีวัสดุคล้ายๆกันเลย ไม่คล้ายละมันคือเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แตกต่างกันที่ตรง ตัวรองเท้าตัว upper นะครับ ตัวก็คือตัวรองเท้านี่แหละ มันจะมีซับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนตัว upper นะครับ มันจะมีซับที่เป็น ซับผ้ากำมะหยี่นะครับ ถ้ามองจากตรงนี้มันจะเป็นสีดำเนี่ย นี่ผมให้ดูเห็นไหมจะเป็นสีดำในส่วนตรงที่ซับตรงนี้นะครับเนี่ยส่วนที่เป็นสีดำๆมืดๆตรงเนี้ยจะเป็นซับผ้ากำมะหยี่นะครับ แต่ส่วนที่เป็นลิ้นรองเท้ามันจะไม่มีนะครับนี่มันจะไม่มี นะครับเดี๋ยวผมแกะเชือกให้ดูก็แล้วกัน จะได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้คือลิ้นรองเท้านะครับซับที่เป็นผ้า ส่วนด้านในตรงนี้จะเป็นสีดำๆนะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยที่เป็นผ้ากำมะหยี่ในส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นซับผ้ากำมะหยี่ แต่ส่วนที่เป็นลิ้นรองเท้าจะไม่มีนะครับ คือซับผ้ากำมะหยี่ตัวนี้ก็จะช่วย ในเรื่องเวลาเราสวมใส่แล้วเวลาสวมใส่ก็เกิดความนุ่มขึ้น แล้วก็ช่วยในการโอบกระชับเท้านะครับ แล้วก็ใส่แล้วเจ้าตัวเท้ากับตัวรองเท้ามีความแนบชิดกันได้มากที่สุดนะครับโอบกระชับกันได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ upper จะแบ่งเป็น3ชั้นนะครับ ชั้นนอกสุดจะเป็นชั้นที่เป็นหนังแก้วนะครับ ชั้นที่เป็นหนังแก้วนะครับ แล้วก็ชั้นต่อมาจะเป็นชั้นที่เป็นผ้าที่มีชื่อเรียกว่า Engineering Fit Woven นะครับ แล้วก็ ชั้นด้านในสุดจะเป็น ซับผ้ากำมะหยี่ด้านในนะครับ ส่วนพื้นผิวของตัว upper จะเป็นพื้นผิวที่มีลักษณะความเหนียวเหนียวนะครับ ไม่ใช่ลื่นๆนะ แต่มันจะมีความเหนียวนะครับ เอามือจับดูแบบนี้มันไม่รู้สึกเท่าไหร่ แต่ถ้าเอารองเท้าสองข้างมาถู กันอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมีความหนืดนะครับมันจะมีความหนืด ของตัว upper นะครับมันจะมีความเหนียวเหนียวหนืดติดติดกันนะครับ นี่ เนี่ยมือผมสั่นอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะมีความเหนียวของตัว upper นะครับมันจะไม่เหมือนกับตัว upper ถ้ามองเผินๆมันอาจจะดูว่ามันน่าจะลื่นๆนะแต่จริงๆแล้วมันมีความหนืดของตัว upper นะครับเอามือลูบดูก็รู้เลยว่ามันจะมีความเหนียวเหนียวนะครับมันจะมีความเหนียวเหนียวมือนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของตัวรองเท้านะครับส่วนสัญลักษณ์ต่างๆนะครับบริเวณข้างเท้าด้านนอกนะครับก็มีสัญลักษณ์รูปมิซูโน่นะครับสัญลักษณ์นกนะครับ ด้านข้างเท้านะครับบริเวณด้านส้นเท้านะครับจะเขียนคำว่า Mizuno Alpha นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ Mizuno สีขาวด้านส้นเท้านะครับด้านในจะมีการเย็บนะครับเป็นรอยเย็บอยู่ด้านในอยู่หนึ่งตำแหน่งนะครับ การทำตัวรองเท้าคู่นี้ก็คือใช้ upper 1แผ่นนะครับในการทำตัว upper แล้วก็มีรอยเย็บอยู่บริเวณด้านส้นเท้าอยู่แค่1ที่นะครับตรงนี้จะมีรอยเย็บนะครับจะเป็นรอยเย็บในส่วนที่เป็นลิ้นรองเท้ากับตัวรองเท้านั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะตัว upper นะครับนุ่มมากๆเห็นไหม นุ่มมากๆนะครับคราวนี้เรามาดูด้านบนกันบ้างนะครับด้านบนนะครับ ตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับก็คือตรงนี้จะเขียนว่า Design Speed นะครับก็คือตัว upper ถูกดีไซน์ออกมาเพื่อการ ใช้สำหรับรองเท้าสาย speed นั่นเองนะครับถ้ามองดูแบบนี้มันจะรู้สึกว่ารองเท้ามันเหมือนกับเรียวๆรีบๆเหมือนกับ เท้าของเราเลยด้านข้างนะครับเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับอีกหนึ่งอย่างเกือบลืมไปเลยนะครับก็คือถ้าเรามองดูดีๆเราจะมองได้เห็นว่ามันจะมีโครงสร้างของตัว upper นะครับ โครงสร้างลายเส้นถ้ามองดูจากหน้าเท้าเราจะเห็นได้ชัดนะครับมันจะมีนูนๆตรงเนี้ย ถ้าเป็นรีวิวสีขาวมันจะเห็นชัดมากๆนะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะมีโครงสร้างของตัว upper ในชั้นกลางนะครับชั้นที่เป็นผ้านะครับตัวโครงสร้างตัวนี้จะช่วยโอบกระชับเท้าเรานะครับให้แนบชิดกับตัวเท้าได้มากที่สุดนะครับแล้วก็จะช่วยในการ ประคอง ตัวรองเท้าด้วยแล้วก็เป็นช่วยในเรื่องการทรงตัวของตัวรองเท้าด้วยนะครับก็คือโครงสร้างตัวนี้นะครับเจ้าตัวโครงสร้างตัวนี้มันจะเป็นสิ่งที่นูนขึ้นมาแบบนี้นะครับเอามือกดดูนะครับ ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะมันจะมีความ แข็งๆอยู่นิดนึงนะครับแต่ตัว upper มันเป็น upper ผ้ามันนุ่มอยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะครับแต่ที่เป็นส่วนที่เป็นนูนๆนะเอามือกดลงไปนะครับมันก็ไม่ถือว่าจะนุ่มเท่าไหร่นะในความคิดของผมนะแต่ตัว upper มันเป็น upper ผ้าที่ ที่มันนุ่มมากๆมันนุ่มจริงๆเนี่ยมันนุ่มจริงๆนะครับอันนี้คือส่วนที่เป็นตัว upper นะครับคราวนี้เรามาดูด้านบนกันบ้างนะครับด้านบนก็จะมีรูรอยเชือกรองเท้าอยู่ทั้งหมด6คู่นะครับด้านบนจะมีอยู่2คู่นะครับจะมีอยู่2รูนะครับเพื่อเอาไว้ผูกเชือกแบบล็อกข้อเท้านะครับ ผูกเชือกแบบล็อกข้อเท้าผูกยังไงลองไปดูใน Google นะครับลองไป search หาดูนะครับมีข้อมูลมีวิธีผูกนะครับลองไปดูนะครับส่วนตัวเชือกรองเท้าจะเป็นเชือกสีดำนะครับแล้วก็ลายของเชือกรองเท้านะครับจะเป็น ถ้ามองจะเป็นลายเส้นสีเขียวนะครับ อยู่บริเวณเชือกรองเท้าด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับ เป็นเชือกผ้าเส้นสีดำ เชือกเส้นใหญ่นะครับปลายเชือกรองเท้าจะเขียนคำว่า Mizuno ติดอยู่นะครับ นี่ ลิ้นรองเท้านะครับรองเท้าคู่นี้มากับลิ้นรองเท้าที่ ลิ้นแบบอิสระนะครับไม่ติดกับตัวรองเท้าลิ้นก็คือแยกส่วนกับตัวรองเท้านะครับคนเท้าบานใส่ได้ไหมตอบโจทย์เลยตอบตอนนี้เลยว่าใส่ได้นะครับใส่ได้แบบ 100% เลยผมเองก็เท้าบานก็ใส่มาแล้วนะครับใส่ได้แบบ 100% แล้วถ้าจะให้สังเกตผมให้ดูเลยว่ามันออกแบบมาให้กับ คนเอเชียซึ่งคนเอเชียปกติแล้วจะเท้าบานกันซะส่วนใหญ่นะครับเห็นไหม หน้าเท้ามันจะออกบานๆนิดหนึ่งใส่ได้นะครับ ส่วน เชือกรองเท้านะครับบริเวณกลาง ลิ้นรองเท้าตรงนี้จะมีรูรอยเชือกอยู่1ตำแหน่งนะครับนี่ ด้านบนนะครับลิ้นรองเท้าเป็นลิ้นลักษณะสั้นนะครับด้านบนจะเขียนคำว่า Japan Spirit นะครับแล้วก็ด้านบนจะมีสัญลักษณ์Mizuno Alpha นะครับก็คือตัว M แล้วก็ตัว A นั่นเองนะครับย่อมาจากคำว่า Mizuno Alpha นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของลิ้นรองเท้านะครับ insole ด้านในนะครับก็จะ เป็นแผ่นด้านบนจะเป็น พื้นผ้านะครับด้านล่างจะเขียนว่า Mizuno Alpha Made in Japan นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีสัญลักษณ์ Mizuno นะครับตรงนี้จะเขียนคำว่า Mizuno Alpha ติดอยู่นะครับเป็นแผ่น EVA Foam สีดำนะครับความหนาก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน soft ด้านในนะครับ soft ด้านในก็จะเป็นการเย็บพื้นนะครับเย็บพื้นไปจนถึงด้านในทั้งหมดเลยนะครับด้านในที่เห็นสีขาวๆแล้วก็มีสีแดงตรงกลางก็คือพื้นสีแดงตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นแผ่นพื้นที่เป็นลายคาร์บอนอยู่ด้านในนะครับนี่เป็นลายคาร์บอนอยู่ด้านในนะครับส่วนตรงนี้น่าจะเห็นชัดนะครับเนี่ย ที่ผมบอกว่าจะเป็นซับผ้ากำมะหยี่สีดำอยู่ด้านในนะครับนี่จะเป็นซับผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านส้นเท้าตรงนี้จะเป็นซับผ้านะครับตรงนี้เป็นซับผ้านะไม่ใช่ผ้ากำมะหยี่นะครับตรงนี้จะเป็นผ้าแล้วก็มีฟองน้ำเสริมบริเวณด้านขอบนะครับ นี่ อันนี้คือตัว upper นะครับทุกส่วนหรือยัง น่าจะทุกส่วนแล้วนะครับ ส่วนชุดพื้นนะครับชุดพื้นของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับใช้วัสดุเช่นเดียวกับตัวรองเท้า Mizuno Morelia Neo นะครับชุดพื้นเดียวกันเลย ชื่อชุดพื้นของเจ้าตัววัสดุตัวนี้มีชื่อชุดพื้นว่า Nylon X TPU Resin นะครับเป็นชุดพื้นที่มีความยืดหยุ่นสูงมากๆนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับ ก็ยืดหยุ่นสูงจริงๆนะครับยืดหยุ่นประมาณนี้นะครับความยืดหยุ่นของมันก็ ประมาณนี้นี่เห็นไหมผมบิดให้ดูเลย เป็นเลข8เลย สังเกตดูได้นะครับมันจะไม่มีเสียงแตกของพื้นเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกของพื้นเลยด้วยซ้ำนะครับเห็นไหม บิดให้ดูแบบนี้เลยนะครับ นี่ยืดหยุ่นสูงแล้วก็คืนรูปเร็วมากนะครับเห็นไหม เป็นชุดพื้นที่ดีมากๆนะครับมากับปุ่มแบบ ปุ่มสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมตัดมุมถ้าดู ปุ่มสามเหลี่ยมแล้วก็ดูที่เหลี่ยมของมันจะมีการตัดมุมออกไปนะครับมีอยู่ทั้งหมด13ปุ่มนะครับด้านส้นเท้ามี4ปุ่มแล้วก็ด้านบนมีอยู่9ปุ่มนะครับแล้วก็มีปุ่ม ตรงกลางนะครับเป็นลักษณะ2ปุ่มเอามาประกบกันนะครับถ้าดูจากตรงนี้เราจะเห็นได้นะครับเนี่ย มันเป็น2ปุ่มที่เอามาประกบกันนะครับหันหลังชนกันนะครับก็จะเป็นปุ่มใบมีดอยู่ตรงกลาง1ปุ่มนะครับด้านบนตรงนี้จะเป็นสีแดงเป็นลายคาร์บอนด้านในนะครับด้านล่างจะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็มีสะพาน แกนกลางบริเวณกลางเท้านะครับเพื่อ รับน้ำหนักบริเวณกลางเท้าเวลาสวมใส่จะช่วยจะไม่ให้บริเวณกลางเท้า เกิดความเจ็บนั่นเองนะครับด้านบนตรงนี้จะมีสัญลักษณ์มิซูโน่ติดอยู่นะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีเขียน ติดอยู่นะครับเขียนคำว่า Mizuno Energy นะครับนี่ Energy นะครับ Mizuno Energy นะครับ ติดอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็พื้นจะเป็นพื้นสีดำสีดำด้านนะครับแต่ส่วนที่เป็นลายเส้นขอบอะไรพวกนี้จะเป็นสีดำเงานะครับแต่ขอบด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นสีดำด้านนะครับ แต่ถ้าเป็นลายเส้นอะไรพวกนี้จะเป็นสีดำเงานะครับก็เป็นชุดพื้นที่สวยมากๆเลยสวยจริงๆนะครับ อันนี้เอามารีวิวให้ดูกันนะครับการประกบนะครับการติดกาวต่างๆนะครับเป็นการอัดกาวทั้งหมดเลยนะครับทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูกันว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ขอเอาข้างซ้ายก็แล้วกันเพราะว่า มันมีแผ่นรองรองเท้าอยู่ด้านในแล้วนะครับ แล้วก็ด้านในไม่มีอะไรนะครับ ตัว upper นุ่มมากๆนะครับ ไซส์ที่นำมารีวิวมาชั่งตอนนี้คือไซส์นี้เลยนะครับนี่ คือไซส์เบอร์ 41 นั่นเองนะครับนี่ เห็นไหมนี่ ไซส์นี้เลยนะครับเบอร์ 41 นะครับ ก็หน่วยเป็นกรัมนะครับ ชั่งเลยก็แล้วกันนะครับ น้ำหนักที่ได้นะครับ 214.7 กรัมนะครับ 214.7 กรัมนะครับ ก็เป็นน้ำหนักที่ ไม่เบาซะทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่เมื่อสวมใส่เสร็จแล้วในความรู้สึกที่ได้มาคือ มันจะมีความนุ่มของตัว upper แล้วก็ใส่สบายนะครับ แล้วก็ตัวหนังแท้ ตัวหนังกึ่งสังเคราะห์ แบบนี้นะครับ จะเรียกว่าหนังกึ่งสังเคราะห์ไหมก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่ามันมีหลายวัสดุที่นำมาใช้ในการทำตัว upper นะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ แต่ตัวเมื่อสัมผัสบอลนะครับ มันมี feeling ในการดูดบอลได้ดีมากๆสำหรับเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ลองใส่มาแล้วบอกได้เลยว่าประทับใจมากๆ คะแนนเต็ม 10 ผมให้ 10 เต็มเลยสำหรับเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้นะ วันนี้รีวิวให้เห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกส่วนแล้วสำหรับเจ้าตัวรองเท้ารุ่น MIZUNO ALPHA คู่สีดำคู่นี้นะครับ เดี๋ยวยังจะมีรีวิวอีก1รีวิวในการสวมใส่นะครับ ดูกันต่อเนื่องได้เลย ผมแปะลิงก์ทิ้งการ์ดไว้ให้บริเวณมุมจอขวาด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยว ยังจะมีรองเท้ารุ่นนี้ สีอื่นๆรีวิวอย่างต่อเนื่องให้ดูกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน สุดท้ายแล้วขอฝาก ช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเอง ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะ ไปเราไปกันดีกว่า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ